อ่า
เย้ ดูดิเจออะไรเอ่ย
ตัวพอกันเลย ฉลามวาฬที่ปากน้ำชุมพรตัวใหญ่มากเลยแถมอยู่บนบกด้วย
ถึงทุ่งวัวแล่นแล้วค่ะ
เอ๋สบายเกินไปแล้ว เดินเลยมาไปปลายหาดหน่อย จะมีบาร์เก๋ๆเหมือนกันนะ สไตล์เดียวพวกกระบี่อะไรพวกนั้นน่ะ แล้วก็มีเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เพิ่งจะเคยเห็นเล่นชายหาดเนี่ย คลื่นเล็กๆมันก็เล่นได้เซิร์ฟ
ไปถ่ายดูกันดีกว่า ไปไปถ่ายกัน ถ้าลงไปมุมต่ำแล้วเล่นบอล
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยเปล่าวันนี้
ว่ายน้ำได้แบบ ไม่เคยหัดให้เขาว่ายค่ะ แต่เขาไม่กลัวเนาะ ใช่ใช่ มันหันหลังให้ นี่ไงลงทะเลไม่กลัว
สนุกป่ะ หาดแห่งนี้เป็นชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ในชุมพรแล้วกรุงเทพที่มาเที่ยวคนเยอะมาก วันนี้วันหยุดก็คนเยอะเป็นพิเศษ อากาศกำลังดี พายุมาก็นิดหน่อยนะพายุ
ทรายเป็นยังไงมั่ง
ทรายทรายขาวมากเลยทรายละเอียด
แถวนี้แตกต่างจากกระบี่ภูเก็ตยังไง
โอ้ยอันนี้คนไทยเที่ยว
ค่าครองชีพ
ก็ถูกกว่าแหละ
เดี๋ยวดูว่าเย็นนี้อาหารเท่าไหร่กี่บาทเราจะได้ส่วนลดหรือเปล่า
แน่นอนต้องหาร้านที่มีส่วนลดกินเด็ร้านไหนไม่ลดไม่กิน
ทุ่งวัวแล่นนะคะเขาก็มีประวัติสมัยก่อนนะมันเป็นป่าทึบใช่ป่ะแล้วก็มีนายพรานมาล่าสัตว์เขาก็ล่าได้วัวตัวหนึ่งพอยิงปุ้งวัวก็ล้มลงใช่ป่ะสักพักวัวมันก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วมันก็แล่นแล่นแล่นวิ่งหนีไป
ประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกอย่างก็คือสถานที่นี้ทหารญี่ปุ่นเขายกพลขึ้นบกกัน ทหารญี่ปุ่นสามร้อยนายยกพลขึ้นบกณหาดแห่งนี้ ในช่วงสมัยสงคราม หาดทุ่งวัวแล่นวันนี้คนเยอะมากเลยแถมมีพายุฝนนิดหน่อยแต่ฝนยังไม่ตกนะแต่เมฆครึ้มดำมาเลย ตอนนี้ประมาณสักสี่โมงสี่โมงครึ่งประมาณนั้นน่ะ ลมแรงมากเลย คลื่นก็สูงคลื่นแรง คนเยอะเยอะ
เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ที่หาดทุ่งวัวแล่น วันนี้เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับพระอาทิตย์ เราจะมาวิ่งกันตอนเช้าๆ อากาศเย็นดี
ตื่นเช้ามาออกกำลังกายเหรอ ไปเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางนู้น ไป เอ๋
สตาร์ท
เขาปักธงแดงไว้ แสดงว่าคลื่นลมแรง แต่เช้านี้ก็โอเค พอใช้ได้อยู่คลื่นลมไม่เท่าไหร่คิดว่าพอสายๆจะแรงกว่านี้เขาเลยขึ้นธงแดงไว้
เดินมาจนสุดหาดทุ่งวัวแล่น พระอาทิตย์เริ่มขึ้นสูงละ ขากลับไปแดดคงเผาหลัง ชายหาดด้านซ้ายมือสุดจะเป็นกองหินโสโครก แปลกดีนะ หาดหลายๆที่ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปให้พยายามไปให้ถึงภูเขาเลย